นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องความเปราะบางของจิตใจไม่ได้ช่วยให้ทุกคนเข้าใจเรามากขึ้นเลยข้อความทวิตจาก Johann Hari ได้เขียนข้อความไว้ว่าถ้าคุณสร้างตัวตนที่เปราะบางในพื้นที่สาธารณะผู้คนมากมายจะพยายามตอบตามสิ่งที่คุณสื่อสารออกไปและพวกเขามักจะตามหลังคุณบางคนก็มักจะถากถางคุณแต่จงจำไว้ว่าพวกเขาเหล่านั้นที่กำลังแสดงออกมากับคุณนั่นหมายถึงว่าเขาเหล่านั้นกำลังขาดความสุขและเขากำลังต้องการความรักความเข้าใจอย่างยิ่งก็เป็นได้และข้อความทวิตนี้ก็มากระตุ้นเตือนจิตใจของทุกๆคนที่กำลังเข้าสังคมที่กำลังต้องรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือดูแลการทำอาชีพที่เป็นสาขาบริการต่างๆแน่นอนเราต้องมองเห็นสังคมที่หลากหลายอย่างยิ่งเราเจอปัญหาที่ไม่เว้นวันเลยหลายคนที่ไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้ก็เก็บเงินก้อนนึงไปเปิดธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็คือจิตใจมนุษย์นั้นมีความหลากหลายดีบ้างแย่บ้างเป็นเรื่องปกติถ้าเรามีความเข้าใจแบบนี้และมีความตระหนักรู้แบบนี้มันทำให้เราเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวเรามากขึ้นว่าธรรมชาตินั้นหล่อหลอมและก็กำลังเสกสรรปั้นแต่งเพื่อให้เรามีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงแก้ไขสิ่งที่เราทุกๆคนเป็นอยู่นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยถึงดูไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นทำไมเขากำลังทำบางสิ่งที่ต่อต้านกับสิ่งที่เราเป็นยิ่งเรารังเกียจคนคนหนึ่งคนคนนั้นก็ยิ่งต่อต้านเรายิ่งเราไม่ชอบสังคมสังคมก็จะปฏิเสธสิ่งที่เราเป็นแต่ลองกลับกันถ้าเกิดสมมุติเราโอบกอดสังคมที่เป็นอยู่พยายามเยียวยารักษาตัวเองและสังคมไปด้วยกันสิ่งนี้แหละมันอาจจะทำให้สังคมเนี่ยเปิดรับและก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นมากขึ้นเพราะเราพยายามฮีลตัวเองแล้วก็ฮีลสังคมไปพร้อมๆกันผมไปตั้งคำถามขึ้นมาว่าความรู้สึกที่เปราะบางอาจจะเป็นสิ่งเดียวที่เราครอบครองมันอยู่ณตอนนี้ก็เป็นได้แต่กระนั้นเราต้องรับรู้ว่าไม่ใช่ว่าเราอ่อนแอแล้วทุกคนจะเข้าใจเราสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนต้องพึงระลึกรู้อยู่เสมอว่าเราทุกคนนั้นอ่อนแอแต่ไม่ใช่ว่าเราทุกคนนั้นจะถูกเยียวยาด้วยการที่คนอื่นมาเข้าใจเราซึ่งผมกล้าพูดได้เลยว่าการที่จะทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนมาเข้าใจเราแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเข้าใจตัวเองมากกว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เราตกผลึกในชีวิตว่าเราคือใครและเราต้องการอะไรในชีวิตผมมีความเชื่ออย่างยิ่งและมีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างยิ่งที่จะตระหนักรู้และตกผลึกในชีวิตว่าเราคือใครและเราต้องการอะไรในชีวิตการยอมรับของสังคมแวดล้อมตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องการที่สุดในชีวิตจริงๆหรือเปล่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความจรรโลงใจ มีความเบิกบานใจอย่างแท้จริงใช่ไหม และเราจะทำอย่างไรล่ะ ที่จะทำให้สังคมนั้นยอมรับเรา ถ้าเราพยายามสาวไปถึงเหตุเนี่ย เราจะรับรู้ได้เลยว่าทุกๆคนทุกๆสิ่ง และทุกๆปัจจัยเนี่ยมันมีเหตุผลรองรับอยู่เสมอ ถ้าเราต้องการให้คนอื่นยอมรับ เราก็จงยอมรับตัวเองก่อน ถ้าเรารู้เราอ่อนแอ ก็จงพัฒนาตัวเองให้เข้มแข็งสักนิดนึง พยายามต่อสู้กับปัญหาต่างๆนานา อย่าพยายามเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉันอ่อนแอนะ มาเข้าใจฉันดีกว่า หรือว่าพยายามตั้งตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกใบนี้ และให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เราเป็น ซึ่งแน่นอนทุกคนลองคิดง่ายๆเลยว่า ถ้าเขาต้องการให้ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจสิ่งที่เขาเป็น มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างในสังคม เราจะมีใครสักคนหนึ่งไหมที่จะเข้าใจกันและกัน มันอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเราไม่สามารถจะเรียกร้องให้ใครมาเข้าใจเราได้ แต่ถ้าเกิดสมมติเราลองกลับกัน ทุกคนเนี่ยพยายามเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้มันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนพยายามที่จะเสาะแสวงหาในการเข้าใจคนอื่น มีความมุ่งมั่นที่จะเข้าใจและยอมรับสิ่งที่คนอื่นเป็นมากขึ้น สิ่งเหล่านี้แหละมันอาจจะช่วยให้เรามีความเข้าใจชีวิตมากขึ้นก็ได้ การที่เราเป็นคนอ่อนแอ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องได้รับการยอมรับจากผู้คนในสังคม และการไปบอกว่าทุกคนอย่าทำร้ายเรานะ เพราะเราไม่แข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับใครเลย ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้เลย ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้พูดประโยคเหล่านี้ เพื่อกระตุ้นเตือนสะกิดใจ และเป็นข้อคิดสอนใจทุกๆคนว่า อย่าพยายามเรียกร้องให้คนอื่นเข้าใจเรา อย่าพยายามวิงวอนอ้อนวอนให้คนอื่นไม่ทำร้ายเราอีกเลย สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้จริงๆ เราทุกคนกำลังอยู่บนสังเวียน เราทุกคนกำลังลงแข่ง แน่นอนมนุษย์เรามีอัตราที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้จะเจอในอัตราที่ต่ำมากๆ ในอนาคตอันใกล้นักเศรษฐศาสตร์ได้กล่าวว่ามนุษย์นั้นจะถดถอยลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวนปริมาณประชากร เรื่องของศีลธรรม เรื่องของความคิดสติปัญญา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้มาฉุกคิดว่า ถึงแม้มันจะไม่เป็นความจริง รวมถึงถึงแม้มันจะเป็นความจริง วันนี้เราควรทำอะไรมากที่สุด วันนี้เราควรสร้างเสริมสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราหรือเปล่า อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมนั้นดีขึ้น อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นตาม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดูเหมือนย้อนแย้งกัน แต่มันเชื่อมโยงกันเป็นหนึ่งเดียว ถ้าเราต้องการให้ชีวิตเราดีขึ้น แล้วมันจะปราศจากสังคมที่ดีขึ้นได้อย่างไร สิ่งเหล่านี้แหละมันจึงเป็นเหตุผลที่สนับสนุนซึ่งกันและกันว่า เราควรจะรักตัวเองก่อน เราควรที่จะทำตัวเองให้เข้มแข็ง แล้วเราก็ไปช่วยเหลือสังคมต่อไป ผมเข้าใจว่ามีหลายคนที่อ่อนแอมากๆ ไม่สามารถพยุงตัวเองขึ้นมาได้ คุณและผมก็เหมือนกัน เราก็เป็นคนแบบเดียวกัน มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อมาตลอดว่าเราทุกคนสามารถทำได้ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกัน คนพิการบางคนอาจจะมีความคิดที่ดีมากกว่าคนที่อวัยวะครบ สามสิบสอง ก็เป็นได้ สิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ใจ ใจเท่านั้นที่เป็นใหญ่เป็นประธานที่จะนำพาทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้นได้จริง เราจึงจำเป็นต้องพัฒนาจิตใจให้มากยิ่งขึ้นเพื่อตัวเองและคนอื่นรอบข้างตัวเรา เมื่อเรารับรู้ว่าผู้คนพยายามตอบสนองตามสิ่งที่เขาคิดมากกว่าตามสิ่งที่เราเป็น เมื่อนั้นเราจะพบเจอทางออกว่าเราจะไม่พยายามทำจิตใจให้อ่อนแอเกินไป เพราะมันทำให้เราดูยิ่งน่าสงสารมากขึ้น การดูน่าสงสารเป็นสิ่งที่เรามักรู้สึกกับคนที่ด้อยกว่าเรา อันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ และเราจะรู้สึกเมตตาถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเป็นคนดี เรารู้สึกว่าเขาควรจะได้รับการดูแลและรักษาบางสิ่ง สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญมากๆนั่นก็คือ ถ้าเกิดสมมุติเราเห็นคนที่ดีกว่าเราล่ะ ถ้าเกิดสมมุติเราเห็นคนที่เขาเก่งกว่าเรา เราจะยังกล้าที่จะเมตตาเขาอยู่หรือเปล่า ถ้าคนคนนั้นก็มีความดีในตัวเอง แน่นอนเราสงสารคนที่ด้อยกว่าเรา แน่นอนว่าเรารับรู้ตามสิ่งที่เขาเป็น ไม่ได้ตามสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็นแบบไหน ต่อให้เราคิดว่าเขาเป็นแบบไหน มันก็เป็นเพียงแค่ความคิดความคิดหนึ่ง คนเรารับรู้พฤติกรรมจากผู้คนแบบไวมากๆ เราสามารถที่จะตัดสินคนคนหนึ่งได้จากสิ่งที่เราเห็น โดยที่เราไม่เคยถามไถ่ โดยที่เราไม่เคยคิดวิเคราะห์ แล้วก็แยกแยะสิ่งต่างๆออกจากกันเลย สิ่งเหล่านี้แหละมันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของเราดีขึ้น มันรังแต่สร้าง bias stereotype อคติและตัดสินผู้คน โดยที่เราไม่ได้รู้จักเขาเลย สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกๆคนเนี่ยอยู่บนสังคมที่เจอความหลากหลาย แต่ไม่ได้เข้าใจความหลากหลายนั้น เราพยายามสร้างตัวเองให้เข้มแข็ง พยายามยิ้มต่อหน้ากล้อง ทั้งๆที่ในใจเนี่ยอยากจะร้องไห้ อยากจะทำหน้าบึ้ง หรือหน้าโกรธเกรี้ยวใส่กล้อง แต่ในความเป็นจริงแล้วสังคมกำลังบอกเรา ให้เราต้องมีความสุขหรือเปล่า ให้เราต้องเข้มแข็ง ทั้งๆที่ในความเป็นจริงเนี่ยเราอ่อนแอมากๆ บางครั้งเราอาจจะไม่สามารถลุกขึ้นยืนด้วยด้วยตัวเองเลยด้วยซ้ำ เราต้องการคนพยุง เราต้องการคนเข้าใจเรา แต่นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า วันหนึ่งคุณจะพบว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆ กับสิ่งที่สังคมต้องการ มันคือสิ่งเดียวกันนั่นแหละ ทำไมเราต้องการให้คนยิ้ม ทำไมเราต้องการให้คนเข้มแข็ง นั่นแหละจึงเป็นเหตุผลว่าเราต้องหาสาเหตุให้เจอ ว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริงของชีวิตเราจริงๆ หลายคนไม่ชอบให้ตัวเองรู้สึกน่าสงสาร มันคล้ายกันกับว่าทุกคนต้องคอยช่วยเหลือเรา หรือว่าคอยพยุงเราขึ้นมาจากหล่มโคลนที่คอยดึงทึงเราอยู่ แต่เป็นการที่เราต้องคอยดึงจิตใจขึ้นมา ไม่ให้มันจมไปนาน เมื่อชีวิตคนคนหนึ่งกำลังสอนตัวของเขาอยู่ เขาจะรับรู้ได้ว่าถึงแม้เราจะมีผู้คนมากมายรายล้อมตัวเรา แต่เรานั่นแหละก็เป็นคนที่จะเลือก เป็นคนที่ตัดสินใจ และเป็นคนที่ต้องเคารพในสิ่งที่ตัวเองเป็นจริงๆ นั่นคือเราต้องพยุงตัวเองขึ้นมาด้วยตัวของตัวเราเอง ถึงแม้จะมีคนช่วยพยุง ถึงแม้ว่าจะมีคนช่วยจับแขนจับขาเรา ตอนที่เราลุกขึ้นยืนหรือว่ากำลังเดิน แต่หน้าที่เราต่อไปเมื่อเราไม่มีเขาเหล่านั้น เราก็ต้องทำได้ด้วยตัวของเราเอง หน้าที่ของเราทุกๆคนก็คือพยุงตัวเองขึ้นมาได้แล้ว คนอื่นที่เขาช่วยเราต่อ เราก็จำเป็นจะต้องช่วยเหลือคนอื่นต่อไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้สังคมนั้นดีขึ้นแน่นอนผมพูดบ่อยมากๆในเรื่องสังคมสังคมสังคมมันสำคัญยังไงกับตัวเราผมก็กล้าพูดอีกว่าสังคมเป็นภาพขยายใหญ่ของสิ่งที่เป็นปัจเจกชนถ้าปัจเจกชนนั้นไม่มีความจรรโลงใจหรือความสุขใจสังคมนั้นก็เป็นภาพสะท้อนที่มันกว้างมากขึ้นว่าเรากำลังขาดความสุขว่าเรากำลังไม่มีความสุขในชีวิตประจำวันนั่นคือการตั้งคำถามย้อนกลับไปว่าเราควรจะทำอย่างไรให้เรามีความสุขได้ด้วยตัวของเราเองคำตอบนั้นก็คือพยุงตัวเองขึ้นมาได้เดินได้แล้วช่วยคนอื่นต่อนี่แหละคือคำตอบที่ง่ายที่สุดและยากอย่างยิ่งที่จะทำตามสิ่งเหล่านี้ต่อไป สุดท้ายนี้สังคมนั้นคือค่ามวลรวมของผู้คนในสังคมอย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่บุคคลเดียวก็มีผลต่อเนื่องไปสู่สังคมมวลรวมทั้งหมดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเราจำเป็นจะต้องตระหนักรู้ให้จงได้ว่าคนส่วนใหญ่กำลังขาดความสุขเมื่อเราขาดความสุขเราก็จะไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเมื่อเราไม่อยากใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเราก็จะพยายามหาทางทุกวิถีทางเพื่อให้เราได้พ้นทุกข์สิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่วนลูปเดิมย้อนไปย้อนมาไม่วันจบสิ้นถ้าเกิดสมมติเราลองเปลี่ยนสมการนี้ดูสลับตรงจุดจุดหนึ่งเท่านั้นเองนั่นก็คือเราลองตั้งคำถามใหม่ว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยเราพอทำอะไรได้บ้างไหมก่อนที่เราจะบอกว่าเราไม่มีความสุขเราสังเกตคนรอบข้างหรือเปล่าว่าเขามีความสุขต่างจากเราหรือเปล่าภาพที่เขาลงในโซเชียลมีเดียรอยยิ้มที่เขายิ้มออกมาเสียงหัวเราะที่เขาพยายามหัวเราะหรือว่าเค้นหัวเราะบางคนพยายามเขย่งตัวเองขึ้นมาจากจุดธรรมดาจุดหนึ่งเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นเรากำลังเห็นความลำบากเรากำลังเห็นความไม่เท่าเทียมหรือว่าเรากำลังเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนก็มีเหตุผลในการใช้ชีวิตแตกต่างกันความสุขของเรามันจะมีความหมายก็เพราะว่าเราให้ความหมายกับมันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลองเปลี่ยนว่าความสุขของเราอิงกับสิ่งที่คนอื่นมีรอยยิ้มมีชีวิตที่ดีขึ้นรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราไม่ว่าเป็นธรรมชาติภาวะมวลรวมเศรษฐกิจให้มันดีขึ้นตามได้เนี่ยเราก็ต้องพยายามขับเคลื่อนมันเราเนี่ยแหละและเราทุกๆคนเนี่ยแหละเป็นตัวขับเคลื่อนเป็นคนที่เป็นหัวหอกในการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเราจำเป็นจะต้องตระหนักรู้ในเรื่องนี้ให้จงได้ว่าเรามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งถ้าทุกคนตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายถ้าทุกคนตัดสินใจที่จะหนีจากโลกใบนี้ไปแล้วใครล่ะที่จะอยู่บนโลกใบนี้คอยช่วยเหลือคนรุ่นหลังต่อไปคุณนั่นแหละที่เป็นคนนั้นถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใครผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ